ให้ทุกคนเข้าใจคำว่าปัจจุบันขณะเด้อ ปัจจุบันขณะในขณะที่เฮากำลังปฏิบัติอยู่นี่แหละ ถ้าเฮามีเวลาในการนั่งสมาธิ อันนี้ลืมบ่ได้เด็ดขาดคือปัจจุบันในลมหายใจเข้าออก ในลมหายใจเข้าออกนี่เองถ้าเดินจงกรม เออแล้วแต่ไผถนัดแต่ว่าโดย เว้าเป็นกลางๆเอาไว้ว่าขวาพุทธ ซ้ายโทนั่นเองในการเดินจงกรม ให้ให้ให้รู้จัก ขณะปัจจุบันให้เป็น ส่วนมากมีแต่ประเภทว่าความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด เออถ้าเพิ่นแสดงธรรมขึ้นปั๊บรู้ก่อนโลด เออ คำว่ารู้ก่อนนี่มีแต่ความรู้จำเด้ มีแต่ความรู้อันเป็นอุปทานทั้งนั้นแหละรู้อุปทานได้นั่น ถ้าเพิ่นแสดงขึ้นปั๊บอันนั้นอันนั้นต้องเป็นจังซั่นอันนั้นต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้สรุปลงเลยโอ้แบบนี้แบบนี้นะ นี่แหละตัวขวางอีกตัวนึงอ่ะจักก็ เออรู้อุปทานเด้ <coughs> เฮาเว้าคำเดียว นอกนั้นเขาเว้าเป็นร้อยๆเป็นพันๆคำเพราะว่าเขารู้คำตอบเบิดล่ะ รู้คำตอบเบิด แต่ว่าความจริงนั่นบ่ได้ผ่านประสบการณ์บ่ได้ผ่าน ความรู้สึกของเจ้าของเองซะด้วยซ้ำไป บ่ผ่านในเหตุการณ์นั้นบ่ผ่านในอาการนั้นบ่ผ่านใน ฌานนั้นๆบ่ผ่านในญาณนั้นๆอีก ส่วนมากไปหาความรู้จำเข้ามาเป็นอุปทานเด้อ พวกนี้แม่นสิอ่านตำรับตำรา <coughs> หรือว่าหาถกเถียง ชนะคนได้เบิด โลกนั่นก็ตาม แต่ว่ามันอยากมักที่ว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวบ่รอด ไปหาเอาความรู้จำจังซั่นมาทั้งๆที่ของบ่ได้เคยผ่าน เนี่ยพวกเฮาให้เข้าใจคำว่าปัจจุบันนขณะ เออผู้นั่งก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธอยู่แค่นี้เฮ็ดอยู่แค่นี้ บ่ต้องไปรู้คำตอบมันก่อน คือถิ่มให้เบิดไอ้ความรู้จำทั้งหลายแหล่นั่นนะ เออส่วนมากมันสิไปแล้วพอถ้าหายใจเข้าพุทวิตกวิจาร มีแหละ ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้องค์นั้นว่าแบบนั้นองค์นี้ว่าแบบนี้ นั่นแหละ มีตั้งแต่ความรู้อันใดที่มันเป็นอุปทานล้วนๆเยอะแยะได้อันคำว่าประเภทความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด แต่ของบ่ได้บ่ได้มีความรู้สึก ในขณะที่เขาฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่บ่มีบ่มีความรู้สึกบ่ผ่านประสบการณ์ในตัวเองนี่ แต่ว่ารู้คำตอบไปเบิด เออถ้าเว้าเรื่องความรู้เรื่องการละจังซี่ก็เว้าไปตามที่จำมาเด้อ่าอันนี้ละอันนี้อันนี้ละอันนี้สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตุปามาสปฏิฆกามราคะเออละแบบนี้แบบนี้อันนี้เนี่ยเข้าใจบ่ก็ว่า เออเจ้าของนั่นนะมันเข้าใจบ่ เออเขาเข้าใจบ่ก็ว่าเด้ เออ เฮาบ่เข้าใจแล้วเฮาบ่มีหยังบ่มีใจเนาะ จักว่าล่ะ <laughs> บ่เข้าใจแล้วเฮาของเฮาบ่มีความรู้อีหยังเว้ย และ <coughs> พยายามที่ให้มันเป็นปัจจุบัน ในการปฏิบัติทุกครั้ง บัดนี้คำว่าเดินจงกรมเดินจงกรมเดินอยู่ไสก็ได้ แต่ว่ากำกับด้วย เท้าข้างขวานี่ฝ่าตีนเท้าลงดินพร้อมกันนะพุทโธพุทโธพุทโธซ่าหรือเร็วก็สร้างคำนึกให้มันมี เพื่อหยังเพื่อควบคุมความคิดบ่ให้มันคิดออกไปทางอื่นเออ เอิ้นว่าปัจจุบัน ถ้ามันนั่งจังซี่หรือว่ายืนสิสามารถจับลมหายใจได้ อันลืมบ่ได้เลยคำว่าอานาปานสติอัสสะปัสสะนี่รู้สั้นออกยาวรู้ เออให้มันรู้จริงๆอันนี้ บ่แม่นไปจำมาเด้วิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา ฌานหนึ่งเด้ เฮาก็เว้าได้เฮาท่องมาหลายคักปานเนี่ยเนาะวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาเนี่ยเฮาก็เว้าได้เว้าเร็วซ้ำ คล่องซ้ำจักสิเฮ็ดได้หรือบ่ได้เออ เฮา แต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้ก็แล้วกันเนาะ เออผู้ใดเฮ็ดบ่ทันได้ก็เฮ็ดเอาเด้อแต่นี่เฮ็ดบ่ได้ <laughs> เฮ็ดบ่เป็นพร้อมเข้าใจว่ายายลม หนึ่งข่อยเฮ็ดบ่ได้ จักสิได้หยังอีกสองเฮ็ดบ่เป็น จักสิเป็นหยังอีกเนาะหังเว้าให้ฟังซื่อๆเด้ ลักษณะนั้นจะเป็นประเภทความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดผู้ใดเสนอข้อคิดเห็นหรือแสดงความคิดเห็น เออปรึกษาซึ่งกันและกันมาจะเว้าผู้เดียวรวบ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  เออสิเป็นลักษณะนั้น อันรู้ไปเบิดนั่นน่ะรู้แต่ทฤษฎีจำเอาของเขาเจ้ามาเด้ เออจำเอาของเขาเจ้ามาแล้วมาเข้าใจว่าเจ้าของเป็นผู้รู้นั่นแหละละออกให้เบิดในขณะใดที่ตัวเองปฏิบัติถ้าจะได้พบของจริงนะ เออจะไปเอาของจำมาดิ ประเภทว่าเอาของจำมานั่งบ่ได้โดนดอก อึดอัดหงุดหงิดบ่สงบนั่นเห็นว่าอุปทาน เออ บ่สงบ นั่นนั่นเลยเอิ้นว่าอุปทาน มันไปตั้งไว้ บาดนี้สำหรับบุคคลที่เคยสงบแล้วในระดับนั้น ก็อยากให้มันได้ระดับนั้นนั่นแหละ บัดนี้เรียกว่าบ่สงบนั่นเอง สงบก็สร้างบ่สงบก็สร้างให้มันรู้ตัวเอง เออให้มันรู้อยู่ในหูดังคนนี้พุทโธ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 อยู่ทอนี้ สิสงบเอาหยังเดี๋ยวนี้เนาะ เออสิสงบเอาหยัง บางคนก็แย้งเอ้าก็สิเฮ็ดเฮ็ดหยังก็เฮ็ดมันสงบเนาะ เออถ้าสงบเอาหยังสงบเอาขั้นนั้นขั้นนี้มันสิเป็นสงบได้จังไดมันคาคิดให้มันสงบอยู่ นั่นแหละ <coughs> บัดนี้พวกที่ได้หนังสือไปแล้ว พวกที่จับจุดอุณาโลมเป็นแล้ว เออให้ทิมหลักการให้เบิด เริ่มต้นแรกเขาอาศัยหลักการ เอออาศัยสะพานเดินอาศัยไป เมื่อเฮ็ดไปแล้วเพิ่มหูจักแล้วว่าจับจุดอุณาโลมมันเป็นจังไดหูจักอาการปีติหูจักอาการอุณาโลมแล้ว เออให้ทิมหลักการจะมาเริ่มต้นใหม่ เหลือบตาลงเฮ็ดตาลูบๆเบิ่งดังเจ้าของมันล่างๆอาการปีติ นิ่มๆนวลๆวึบขึ้นมาเองดอก อันนี้หมายถึงผู้เป็นแล้วเด้ บ่ต้องไปนับไหมบ่ต้องไปสิบไปเกียรไปห้าไปสามไปหนึ่งดอก แค่เหลือบตาลงทำใจนิ่งๆแล้วหายใจเข้าฟึบเดียวเท่านั้นเป็นปั๊บทันทีเลย แล้วก็บ่ต้องไปคาดคะเนดนเดาอิหยังอีกบ่ต้องไปหวังหยังอีกเด้อบาดนี้ เออ มันสิเป็นไปเอาเองบาดนี้ เออมันสิเป็นไปเอาเองดอกให้มันคล่องซะก่อน โอ้ยกว่าสิกำหนดได้ให้มันแล่นพุ่นแล่นพี่มันบ่ธรรมดาเด้ เออให้เจ้าของคล่องในจุดนี้ซะก่อน นั่นแหละทรงอารมณ์อันเป็นกุศลก็แม่น ทรงฌานก็แม่น จับอาการปีติอุณาโลมนั่นแหละ แต่ว่า ถ้าเป็นแล้วบ่ต้องไปเข้าหลักการอย่าไปนับหนึ่งไหม เออ เหลือบตาลงเฮ็ดตาลูบๆลงไปเบิ่ง ปลายจมูกเจ้าของเองนี่มันฟึบขึ้นมาระหว่างกลางหน้าผากทันที ได้เห็นอยู่แค่นั้นกับพุทโธ ย่าง ก็เป็นได้นั่งกินข้าวก็เป็นได้เข้าห้องน้ำก็เป็นได้ทำงานเบาๆก็เป็นได้ นี่แหละเอิ้นว่า ทำจิตคือความคิดปลอดแล้วปลอดปลอดภัย คือบ่คิดนึกถึงสิ่งที่มันเป็นอกุศล ให้นึกถึงเฉพาะสิ่งที่เป็นกุศล นึกแล้วสบายใจ หรือเอิ้นว่ากุศล ถ้าอกุศลเดนึกแล้วบ่สบายใจ บ่สบายใจเพราะว่ามันบ่เป็นไปตามที่ดังคิด เป็นไปตามที่ดังหวังตั้งไว้ วาดรูปแปลนแผนแบบจินตนาการไว้ นะ แล้วก็เกิดความพอใจและบ่พอใจก็เกิดความไม่พอใจนั่นเอง นั่นเป็นลักษณะนั้น พยายามทรงอารมณ์อันนี้ไว้ส่ำนี้มันก็เป็นฌานแล้ว <coughs> ถ้า สลับกันบัด บ่หาตั้งว่าไปเข้มถึงฌานสี่ฌานแปดอิหยังเขาดอก ธรรมดา แล้วเฮาพยายามใคร่ครวญและพิจารณาให้มาก เออใคร่ครวญพิจารณาในทุกข์ ร่างกายทุกข์แบบใดร่างกายเป็นของเจ้าของหรือบ่เป็น ถ้าว่ามันเป็นมันคือบ่อาจสามารถบังคับได้มันคือหิวมันคือร้อนมันคือหนาวเออมันก็คือปวดท้องถ่ายท้องเหี่ยวเอาถ้าว่ามันเป็นบ่อาจสามารถบังคับได้ เออนี่แหละมันเป็นธรรมชาติของมันแบบนี้เนาะนี่ก็ว่าไป นี่คือวิธีในการสิตัดในการสิละในการที่เห็นความจริง ว่านี่บ่เป็นของเฮาจักอันจักอย่างในการที่รู้ทันอุปทานใน อัตตวาทุปทานสักกายทิฏฐินั่นแหละ อันเดียวกัน อันเดียวกัน ให้มันรู้ คิดเอาก็ได้คือเฮานั่งคิดดีๆนี่แหละ บ่แม่นว่าสิไปคิดโดยในภายในแบบนั้นดอก หลายคนเข้าใจว่าต้องไปทำวิปัสสนาจะต้องเข้าไปลึกอ่าต้องเข้าไปโดยในภายในไปเป็นจิตในจิตว่าซาน โอ้ยหยังน้อพวกความรู้หลาย กูเงิดหลาย มันบ่แม่นแบบนั้นออกมาแล้วจังพิจารณา เออ มันจะไปคิดได้จังใดตัวนั้น เขาก็คิดแต่พุทโธมันเข้าถึงความสงบซะก่อนมันบ่แม่นแบบนั้น เออนั่งคิดเอาธรรมดาเฮานี่แหละ ออกจากฌานมาแล้วเอานี่คือคือจังออกจากจุดอุณาโลมมาแล้วเออ นั่งพิจารณาถึงว่าร่างกายบ่เป็นของเจ้าของเป็นไดเฮาไปยึดมั่นถือมั่น ในสักกายทิฏฐิหรือเฮาไปอุปทานใน อัตตวาทุปทานของตนไปยึดว่ารูปร่างกายนี่เป็นของตนมันเป็นเป็นจังได นะคิดนึก นึกคิด ให้มันเห็นความจริงมันบ่เป็นของตนเพราะว่ามันเจ็บไข้ได้ป่วยร้อนหนาว บ่อาจสามารถจะอยู่ในอำนาจของความ ของใจเฮาอยากให้เป็นได้เนาะนั่นกามุปทานล่ะนะบ่บ่เป็นตามที่เฮาพอใจเนาะเนี่ย เออเนี่ยนี่คือน้อมเข้ามาหาตนแล้ว นึกไปนึกไปความรู้ต่างๆคำว่ารู้คำว่าละคำว่าเห็นน่ะ มันสิค่อยๆเกิดขึ้นคลายในความรู้สึกเองมันสิอ๋อของมันเองจักมือหรอกนะ เออมันสิอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง ทำให้มากทำให้บ่อยเด้ทำให้ชิน ทำให้เป็นดุจดังญาณถ้ามากถ้าบ่อยให้ชินแล้วมันจะเกิดความรู้ คำว่ารู้นี่คือรู้สึก เนี่ยสัมปชัญญะรู้สึกตัวว่าโอ้มันบ่แม่นอีหลีเนี่ยเออถ้ามันถึงขั้นนี้ได้แล้วมันสิ วามออกจากความรู้สึกตัวนี้อีกอันหนึ่งดอกนา มันสิเป็นอยู่ในใจเฮานี่แหละอยู่ในความรู้สึกทางใจเฮานี่แหละมันสิเป็นน่ะ นั่นแหละแต่ว่าให้ทุกคนอยู่ในปัจจุบัน เวลาเราทำสมาธินี่ความสงบสิมากสิน้อยขนาดใดจะไปตั้งไว้ จะไปตั้งไว้ว่าต้องเพิ่มเป็นอัปปนาสมาธิหรือฌานสี่หรือสมาบัติแปด เออบ่หาแตะฮอดพูน ธรรมดานี่คือว่าอยู่เดียวนี่เออจับจุดอารมณ์ย่างไปย่างมานี่ได้นี่นะหรือนั่งอยู่มันมึบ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 ขึ้นละกลางหน้าผากนี่บ่มีความกังวลยังว่าบ่มีความกังวล เท่านี้ก็เป็นฌานแล้ว เออเอาอาการปิติมายืนยัน แล้วก็เอาความคิดว่าเฮาบ่กังวลกับเรื่องใดเลยมันเป็นเครื่องยืนยันว่าเจ้าของอยู่ในฌานหนึ่งและสอง หนึ่งกับสองเท่านี้แหละมันก็รู้สึกตัวเบิดละเออหูดังก็ได้กินขิวนั่นขิวนี่หอมนั่นเหม็นนี่มันหูได้เบิดเนาะแต่ว่ามันบ่คิด มันบ่คิดว่าเหม็นหยังนอเหม็นหนูเน่าบ่ มันบ่คิด เออ นี่วิธีมันนั่นน่ะ เหลียวเห็นพุ่นเหลียวเห็นพี่มันก็เหลียวเห็นบ่หาแต่หลับตาดอกชานั่นน่ะ เออเห็นแต่ว่ามันบ่คิดมันว่านำเขาเฮ็ดหยังวะ แน่มันก็อยู่ในฌานคือเก่าแต่บ่คิดเข้ามาแล้ว เออมันเมือบเมือบอยู่นี่ แหละสิใส่คำบริกรรมพร้อมก็แล้วแต่ได้ทั้งนั้น เนี่ย เห็นก็บ่คิดได้ยินก็บ่คิดได้กลิ่นก็บ่คิด เออมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้ามาสัมผัสในร่างกายก็บ่คิด อ่าบ่คิดนั่นแหละคือบ่กังวล นี่มันเป็นแล้วเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองแล้ว ถ้าชั้นสามมันสิเป็นคือฝัน นั่นมันเป็นเอาเองอันสามอันสี่นั่นน่ะ เฮาเอาอยู่แค่นี้ก็พอแล้วน่า เออ ทำความคิดเห็นให้ตรงมันก็ได้ดอกนา ย่างไปย่างมาเหตุเหตุการณ์เหตุงานนี้ยังก็สร้างสามารถทำได้เลยวิปัสสนานี่ คือการพิจารณาหาความจริงในร่างกาย พิจารณาหาความจริงในเหตุแห่งทุกข์สาเหตุทุกข์พิจารณาหาความจริงในวิธีดับทุกข์เออวิธีแบบไหนก็มรรคมีองค์แปดนั่นแหละเมื่อเข้าใจรู้แจ้งแต่กูมาถึงทางแล้วนะเนี่ยก็มั่นใจในตัวเองตัวกูมาถึงทางแล้ว การในเมื่อกูมาถึงทางแล้วก็พิจารณาเรื่องทุกข์ของกายอยู่แล้วเรื่องกายว่าเป็นของตนอยู่แล้วเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาก็พิจารณาอยู่แล้ว เมื่อมันเห็นแล้วมันก็คลายออกจากความยึดมั่นถือมั่นในระดับตามลำดับของไผของมันนั่นแหละ <coughs> พวกอันเฮ็ดเป็นแล้วนั่นน่ะ ทิ่มหลักการ เอาความรู้สึกเลย เออเฮ็ดตาลูบๆลองเบิ่งสั้นดังเจ้าของบ่แม่นสั้นบ่เห็น เห็นปลายดังเจ้าของนั่นเห็นลางๆดอก ตั้งแต่เทศอยู่เดี๋ยวนี้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้มันก็เป็นเด้เดี๋ยวนี้ เออบ่แม่นว่าบ่เป็น ด่าคนวากๆอยู่ก็เป็น เออมันด่าซื่อๆแต่ปากใจมันบ่ได้ไปเป็นแบบนั้นแม่นบ่ล่ะคือด่าอีหมีอีหมานี่แหละ เออนานๆมาที่หนึ่ง สิบห้ามื้อมาเทื่อหนึ่งพ่อเป็นใดมีไผดูแลบ่ว่าซั่น ถ้าแม่นเอาข้าวมาส่งกูตายแล้วกูบ่ได้กินข้าวจักว่า เออกูกินทั้งพวกนี้พวกนี้แหละเขาดูแลอยู่มาถามหยังเออเนาะแสดงว่าสิบห้ามื้อนี่จังห่วงกูคักทีนึงเนาะ <laughs> นี่ด่าวากๆอยู่นี่ก็เป็น เนี่ยความรู้สึกนี่วาบวาบอยู่นี่เป็น ขนาดด่าเด้นี่ เออ เชื่อว่าบ่ด่าสิปานใดเนาะ <laughs> เออนั่นแหละ สิบห้ามื้อมันเป็นห่วงเฮาเทื่อนึงมีผู้ใดดูแลบ่พ่อมันว่า เออ หนูเราเป็นห่วงพ่อแห้งๆว่าซั่นตายกูตายแล้วมันห่วงแห้งหลาย <laughs> จักก็ล่ะมันห่วงแห้งโพดสิบห้ามื้อยังได้กินข้าวเทื่อนึง <laughs> จังซั่นแหละ ด่าอยู่นี่ก็เป็นเด้ เออเทศอยู่ตลอดนี่เทศอยู่ในอันนี้แหละ อันมีอาการปิติตลอดนั่นแหละ นี่แหละจังว่า เฮ็ดทำให้มากทำให้บ่อยเดี๋ยวมันชินของมันเองดอก เออคนบ่ทันได้เป็นก็นึกเอาอุปทานก่อนต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ เออจำไว้เด้อบัดนี้พวกได้เฮ็ดได้แล้วนั่นน่ะ ทิ่มหลักการบ่ต้องไปนับสิบนับเจ็ดนับห้านับหนึ่งดอกเด้อ เออเหลือบตาลงมาเบิ่งพึบเกิดพับนั่นแหละเอาอยู่แค่นั้น แล้วอย่างอื่นๆสิเป็นเอาเองบัดนี้ ต่อนอกจากนั้นก็สิบังคับบ่ได้ให้มันเป็นไปเอาเองซะก่อนรู้โดยลำดับลำดับเข้าไปซะก่อนมันจังสิบังคับได้ดอก เออมันจังมีสติมั่นคงดีแล้วสัมปชัญญะรู้โตดีแล้วสิเคลื่อนย้ายไปทางใดก็จังเคลื่อนเอา อืมบ่ทันได้ได้อยู่เคลื่อนแล้วก็มีทางคนผีบ้า เนาะ บ่ทันได้ได้อยู่ต้องอย่างนั้นเดาไปล่ะ เดาไปตามหลักการที่เพิ่นบอกแนวทางไว้นั่นแหละ แล้วเคลื่อนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเคลื่อนอย่างนั้นไหมยังเคลื่อนอย่างนี้เลยโอ้ยมึงได้หลักการมึงได้อันที่แรกซะก่อนนะ เออ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ไปล่ะ กูก็เบิดปัญญาแล้วกูไม่ได้สอนแล้วกูบ่มีปัญญา มันต้องเป็นเราเองซะก่อน เนาะ มันว่าไงศีล มันก็ผีบ้าคือกันนั่นแหละก็เลย พอตาสิเป็นมือตาไป <laughs> โลด โอ้ยเนาะ ให้มันตายโลดไปหยังแต่มันสิเป็นแนวจังสิแหม เนาะ ถ้าตายในอันนี้ตายว่ามีความกังวลนี่หยังมันเป็นฮอดพรหมหมดเด้นั่นน่ะ เออชั้นหนึ่งชั้นสองก็เป็นได้แล้ว บ่หาตั้งไปรับตาเห็นหน้าสิยิ้วคิ้วขมวดอยู่หั่นดอกหน้า เออ ชั้นบ้าดอกอันนั้นจักว่าล่ะ <laughs> ของเขามันเป็นเอาเองก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ จำไว้เด้อพวกที่ว่าเฮ็ดไปแล้วนั่นน่ะ ทิ่มหลักการทิ่มนับสิบเจ็ด ห้าสามหนึ่งมื้อนี่ทิ่มเลย เหลือบตาแล้วหายใจเข้าที่เดียวเท่านั้นฟึบขึ้นมาทันทีเลยแล้วก็ส่งอารมณ์ไปบัดนี้ คำว่าส่งอารมณ์ก็สิเข้าใจอีกบ่บุ รักษาความคิดให้มันอยู่ในนี่ ความรู้สึกให้มันอยู่ในนี่ อย่าเอา ความคิด ไปปรุงแต่งเรื่องได้กิน ปรุงแต่ง เรื่องได้เห็นนั่นเห็นนี่ สัมผัสร้อนหนาวนะ แม่นกินข้าวมันก็เป็นได้เด้นะกินข้าวมันเป็นคักแล้ว เออของมันนั่งอยู่กับหม่อง เป็นได้เบิดทุกอย่าง <coughs> อะไรขอให้ทุกคนเห็นมันได้สักก่อนชินสักก่อน เออแล้วอื่นๆแล้วมันสิคอยเป็นมาเอาเองดอกบ่จำเป็นต้องไปดึงมันเข้ามาถ้าดึงเข้ามาเอิ้นว่าอุปทาน ดึงเข้ามาคิดต้องอย่างนั้นคิดต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นเรื่องนี้ นี่แหละจังว่าบอกหลายๆคนนั่นน่ะ ประเภทความรู้ท่วมหัวเอาตัวบ่รอด เออเว้าได้เบิดนั่นแหละไอ้เรื่องเว้าอะแต่ว่าแต่ของบ่เคยผ่านประสบการณ์เว้าไปประมาณศูนย์ซ้ำศูนย์ให้กันเนาะ เออนี่แหละคนเฮามันสิผิดใจหยัง สร้างผู้อื่นเครียดผู้อื่นด่าผู้อื่นด่าเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮ็ดผิดใจกูนั่นแหละ เป็นหยังมาจังผิดใจกูความคิดเห็นบ่ลงบ่ลงกันกับกู นะที่ตุปทานแหละความคิดเห็นบ่ลงกัน บ่เป็นไปตามที่กูจำมากูฟังมา นั่นเห็นบ่ล่ะลักษณะนั้นก็อัตตาตัวตนก็เกิดทันตัวลองมึงเด้อถ้ามึงบ่เชื่อกูโลดแล้วมึงฮู้บ่ว่ากูเป็นไผโลดแล้วบัดนี้เนาะ กูก็บ่ฮู้คือกันแหล้วแต่มึงยังบ่ฮู้เนาะ มันเป็นจังซั่นแล้ว นั่นแหละเอาไปฝึกเอาพวกใดหนังสือไปแล้วเฮ็ดได้หั่นแหละ เฮ็ดอีหลีมันสิไปพ่อมืออีหยังเด้อชั่วโมงเดียวมันก็ได้ตัว บ่ต้องไปคิดอย่างอื่นเฮ็ดนำเพิ่นนั่นเพิ่นว่าโอ้อันนี้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนี่สิบเทื่อเนาะก็เฮ็ดนำ เพิ่นว่าพุทโธเจ็ดเนาะก็หายใจเข้าพุทโธหายใจออกพุทโธเนาะเฮ็ดไปนำซำนี้บ่ต้องไปคาดหวังหยังมันทั้งเป็นเอาเอง อันประเภทว่าจำไว้แล้วเฮ็ดแบบนี้ดอกจะต้องอาการปิติเกิดนี่อาการนี้แล่นขึ้นหัวอาการนี้ลงสมองอาการนี้แล่นมาหน้าอกอาการนี้ทั่วตัวเนาะเนี่ย แล้วไปนึกเอาอยู่หั่นมันบ่เป็นมันต้องอยู่ในปัจจุบัน เออปัจจุบันหูดังนี่นะ แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆมันได้ทั้งนั้นแหละนี่แหละวิธีแยกจิตแยกกายมันทั้งสิคอยแยกไปของมันดอกนา เออพวกฟอกธาตุฟอกขันธ์ก็ได้ตัวอยากอยากเป็นพระธาตุเนาะพวกอยากได้ดูเป็นพระธาตุนะ บอกแล้วสอนแล้วให้แล่นเล่นอยู่ในสกลกายแยกให้เบิดละเอียดที่ถ้วนเบิดเลยนับเส้นผมให้มันได้จักเส้นขนได้จักเส้น เออกระดูกมีจักท่อนเนื้อมีจักท่อนเส้นเอ็นมีเท่าใดเส้น เออนั่นล่ะแล่นอยู่ในหันก็ได้ นะ <coughs> ได้ทั้งเบิดนั่นล่ะเป็นสมถะเบิด เฮ็ดไปคิดมานึกไปนึกมาเดี๋ยวมันก็สงบเพิบเข้าไปเองดอก เนี่ยคือกันกรรมฐานสี่สิบอย่างมันแค่เครื่องสงบใจ แต่เรื่องปัญญานั่นน่ะ เออการออกมาจากสิ่งเหล่านั้นเหลือเกินวิธีใส่สมาธิ เออคน ตอนที่เฮาทำสมาธินี่เฮาก็หวังแค่ความสงบนั่นแหละ แต่ว่าคนบ่รู้จัก บัดเฮาอะ วิธีใส่สมาธิกับวิธีทำสมาธิมันคนละเรื่องกันเด้ คำว่าใส่สมาธิมีความตั้งใจกับการงานอันใดอันหนึ่ง มุ่งมั่น ในจุดหมายในการงานอันนั้นเด้ นี่แหละคนบ่จักใส่สมาธิดอกมั่วปนกันไปเบิด เนาะ แต่ก็เป็นธรรมดาล่ะ เออถ้าบ่ผิดก็บ่ถูกล่ะ อืมแม่นบ่ล่ะ ถ้ามีความรู้อยู่แล้ว ก็มันก็บ่มีแล้วอวิชชาเนาะ <laughs> เป็นธรรมดา จังซั่นฝึกหัดไปตั้งใจเฮ็ดในตัวของเองเออจะไปเอาคำผู้นั้นเอาคำผู้นี้มา มาเว้ามาประหัตประหารหักล้างซึ่งกันและกันล้วนแล้วแต่เอาอุปทานฆ่ากันเองนั่นแหละสิไปมีอีหยัง ความคิดเห็นผู้ใดขึ้นมาขัดแย้งกับกูที่กูยึดมั่นไว้กูตั้งไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ตามสำนักตามครูบาอาจารย์กูเว้าเนี่ยศูนย์ให้กันล้วนแล้ว เอออัตตาตัวตนก็เกิดขึ้นแล้วแล้วต้องเป็นไปดังที่เพิ่นเขียนไว้บันทึกไว้ซั่น เออแต่อาการปีติเพิ่นก็เขียนไว้แค่ห้าอย่างนึง เออผู้มันเป็นอีหลีเป็นเศร้าอย่างพุ่นอย่างต่ำ ยี่สิบอย่างเป็นอย่างต่ำอีกต่างหากนะ เออว่าธรรมดาบ่ตีร่างกายอยู่ก็ยังมีดำดินไปก็มีเออโตนกกไม้ลงมาก็มี ธรรมดาบ่ อันนั้นมันเป็นแค่ความความที่ผ่านไปแล้วเฮาบ่ได้ไปยึดมาไว้เด้คำว่าคำว่าผ่านไปแล้วนี่ เออเข้าใจว่าครูแดง มันผ่านไปแล้วจะไปดึงขึ้นมานั่นเป็นอุปทาน มันผ่านไปเบิดแล้วล่ะอันนี้มันคือมันผ่านแล้วเฮาเว้าประสบการณ์ให้ฟังซื่อๆว่ามันเป็นอาการแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มันผ่านไปแล้วเบิด ขนาดเฮา คิดไปธรรมดานี่คิดคิดวนอยู่ในสกลกายของเจ้าของคิดไปคิดมาบางทีก็ คิดแล่นไล่เอิ้นว่า อสุภะสิบอย่างนี่ ที่จริงมันเลยสิบเด้ เออ มันเลยไปหันอีกอันนั้นเป็นแค่เบื้องต้นซื่อๆเอ่อศพตายมือหนึ่งสองมือศพอื่นๆศพสีเขียวศพสีแดงศพสีขาวศพมีแต่กระดูกศพกะเลวกะตัดขาดเป็นท่อนเป็นท่อนเนี่ยเป็นเฮาเลยเข้ามาเฮามาเบิ่งโอ้เส้นเอ็นมีเท่านี้มีสามร้อยตัวนี่แหม่เพิ่นน่ะกระดูกข้อต่อผู้หญิงมีเท่านี้ผู้ชายมีเท่านี้เฮาเล่นไปเล่นมาเออ ใจของเฮามันสงบมันนิ่งอยู่แล้วบาดมันสิเป็นมันก็ยังเป็นขึ้นมาโลด เออ ฟึบเข้าไปเห็นข้างในต่างหาก เออ ท้องฟ้าบักใหญ่กว้างจักรวาลหมุนเข้า โลกนี่ก็หมุนคือกัน เออหมุนติ้วติ้วติ้วเข้าบาดนี่ โลกนี่ก็หมุน <coughs> จากขอบกว้างซะก่อนจากขอบกว้างหมุน เป็นต้นไม้พุละภูเขาสิราบเรียบเป็นหน้ากองเป็นเดียวกันแต่ว่ามันจะหมุนออกแล้วก็จอมเขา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 ปั๊บลงในระหว่างจุดกลางฟ้าก็คือกันจักรวาลเลยล่ะว่าว่าฟ้าล่ะวะ หมุนหมุนหมุนจอมเขาปีนเข้าหากันเนี่ยมาหากันกบกันกบแล้วหมุนไปปีนไปปีนมาแล้วเกิดส สลายแตกตึมบางนึงที่ธรรมดาบ่ เออสว่างจ้าไปเบิดบ่มีหยังเลยพุ่นล่ะ เออบัดนี้พวกกันได้ฟังจังซี่ก็ไปจินตนาการแบบว่าเปิดไฟจ้าคือดวงอาทิตย์ว่าซั่น นี่แหละนะมันอธิบายบ่ได้มันว่าไปเห็นซะก่อนเออบัดนี้เลยเอาอันเพิ่นเว้าจังซี่แล้วไปตีกันเรียกว่า เนาะ เลยเอิ้นว่าความรู้ท่วมหัว เออเอาตัวบ่รอด บ่รอดจากอันนั้นแหละ <laughs> จังซี่มันนี่เว้าให้ฟัง เออบ่ได้ยึดเด้นี่เว้านี่ มันจำได้แหละก็เว้าซื่อๆแต่ว่าบ่แม่นว่าสิให้ผู้ใดมาเป็นแบบนี้ ของไผของมัน เออแต่ว่าของนี่คือของถิ่มจักว่า เออละพอละมื้อนี้สี่ห้าเทศแล้ว <laughs> นี่เมื่อ